ต้องขอบคุณพระผู้เป็นเจ้านะคะที่ทำให้มีวันนี้ แล้วก็ทำให้พวกเราได้มารวมตัวกันอยู่บน สุเหร่า ฮายีสุหลง ในฐานะที่เป็นทายาทฮายีสุหลงรุ่นที่3นะคะที่เรานั่งนับดูว่าเอ๊ะเรารุ่นเท่าไหร่คุณพ่อคือรุ่น ที่2นะคะหมอรุ่นที่3ก็จะมีรุ่นที่4 5 6แล้วนะคะ กว่าจะถึงวันนี้ได้ ก่อนที่เราจะมีวันนี้เรามีการจัดงานในวันที่ 27 เมษายน ในปีนี้ ซึ่งเป็น ความต้องการของคุณพ่อค่ะของอายะดิงบอกว่า หลังจากนี้วันที่ 13 สิงหาคมของทุกปี อยากให้มีการรวมญาติ อยากให้ลูกหลานของยูสุหลงได้รับรู้เรื่องราวของยูสุหลง อย่างเมื่อสักครู่นี้หลายท่านได้บอกค่ะว่าเป็นเรื่องของวิชาการไปมากกว่าลูกหลานที่จริงแล้วแทบจะไม่รู้อะไรเลยคุณหน่อยกระซิบถามหมอว่าเคย มีเรื่องเล่าในบ้านบ้างไหม หมอบอกว่าไม่มีเลยค่ะ หมอเองไม่เคยรู้เรื่องคุณปู่ จากคำบอกเล่าของอายดิงเลย แต่จะรู้ผ่านคุณแม่ชอบเล่าว่าต้องเป็นหมอต้องเป็นหมอเพราะว่าคุณปู่อยากให้คุณพ่อเป็นหมอคุณพ่อเป็นหมอไม่ได้เป็นหมอคนไม่ได้ให้เป็นหมอความฉะนั้นลูกของคุณเด่นต้องเป็นหมอให้ได้อันนี้คือเรื่องเล่าว่า ฮายูสุหลงเขียนจากเรือนจำบางขวางให้คุณพ่อเป็นเรื่องเดียวค่ะเรามาศึกษาเองตอนที่ได้มีโอกาสเป็นกอศ.กับอาจารย์ละหมัดสมบูรณ์เอ๊ะทำไมเราเป็นลูกหลานยูสุหลง7ข้อของยูสุหลงและพวกสมัยนั้นเนี่ยเรายังไม่เข้าใจถ่องแท้เลยนะคะก็พอคุณพ่อมีดำริบอกว่าอยากจะจัดขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่า จากเวที 27 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ลูกหลานในยูสุหลงซึ่งพี่น้องยูสุหลงอยู่10 สาย เรามีการแลกเปลี่ยนค่ะว่าเราจะจัดเวทีเป็นรูปแบบไหนอีกต้องยอมรับค่ะว่าความกลัว ยังมีอยู่ หลายคนที่เป็นนามสกุลจากโต๊ะมีนาเป็นนามสกุลอื่นๆเขาก็ให้ข้อคิดว่าจะจัดต่อไปอีกหรือ เราอาจจะเป็นครอบครัวที่จะโดนเหมือนฮายูสุหลงอีกหรือเปล่า นะคะแต่เราคิดว่าถ้าเราไม่จัด และลูกหลานของเราก็คงจะไม่มีใครสานต่อเหมือนที่เราคุยกันในวันนี้ และวิทยากรแต่ละท่านที่นั่งอยู่บนเวทีวันนี้นะคะผ่านการประชุมในกลุ่มลูกหลานค่ะว่าเราขอเป็น generation หลาย generation เพราะอยากทราบว่า6 ปี 60 ปีที่แล้วที่ข้อเรียกร้อง ผ่านไปแล้วเนี่ย รุ่นอาจารย์อาหมัดสมบูรณ์ศึกษามาอย่างดีมากเลยนะคะเชิญซารีมาเพราะว่า รุ่นใหม่จริงๆตามเรื่องราวของฮี สุหลง รู้ว่าไดอาน่าไปแต่ไม่รู้หลังไดอาน่าคือบ้านฮี สุหลงนะคะก็เป็นเสียงสะท้อน ซึ่งคิดว่ากว่าเราจะเลือกมาโดยเฉพาะมีเดียสลาตันนี่คือแขกประจำของเรานะคะ แล้วก็ก่อนที่จัดวันนี้เราก็โทรไปถามรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะว่ายุคคสช.เราจัดได้ไหมส่งไลน์ถาม ท่านบอกว่าหมอมีนัยยะทางการเมืองหรือเปล่าถ้าไม่มีก็จัดไปเลยหมอก็เลยไม่ตอบไลน์ค่ะก็เลยไม่ทราบว่ามันเป็นนัยยะทางการเมืองหรือเปล่าแต่เราก็ย้ำว่าเป็นเรื่องราวของครอบครัวเราที่อยากถ่ายทอดผ่านครอบครัวลูกหลานนะคะแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีแขกรับเชิญโดยเฉพาะ CSO NGO มามากที่สุดนะคะซึ่งถือว่าเรายังจำกัดพื้นที่ให้อยู่นะคะแต่ก็ดีใจค่ะว่าเป็นสิ่งที่เราได้รับทราบแล้วก็รู้ว่า วาระ ฮี สุหลงไม่ใช่เฉพาะในตระกูลโตมีนาเท่านั้น มีอีกหลายๆท่านซึ่งถือว่าเป็น วาระของปาตานีแล้วก็อย่างที่คุณหน่อยบอกวันนี้30สิงหาคมเป็นวันสูญหายสากลเราไม่ทราบมาก่อนค่ะเดี๋ยวคนที่จะคิดว่าจะเอาเรื่องเราเนี่ยคิดว่าเราจัดตรงกับวันที่30สิงหาคมอีกหรือเปล่านะคะก็ต้องขอบคุณท่านวิทยากรทั้ง3ท่านรวมทั้งท่านผู้ดำเนินการเสวนานะคะอินชาอัลลอฮ์ค่ะเราจะจัดในปีหน้าในทุกๆปีหลังจากนี้ในวันที่13สิงหาคมหรือภายในเดือนสิงหาคมแต่วาระที่จะขยายมากขึ้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็เราคงต้องมานั่งคิดร่วมกันนะคะแล้วก็บ้านฮี สุหลงเป็นครั้งแรกค่ะที่เราเปิดบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หลายๆอย่างได้สูญหายน้ำท่วมไปบ้างแล้วนะคะแต่เราก็พยายามที่จะ เป็นครั้งแรกที่เราเปิดนะคะแล้วก็ตอนท่านทวีสอดส่องท่านเป็นเลขาธิการสบต.ท่านได้จัดสรรงบประมาณให้มาบูรณะบ้านฮี สุหลงแล้วก็สุเหร่านี้นะคะก็อินชาอัลลอฮ์ค่ะถ้าไม่ถูกตัดงบประมาณนะคะเราก็ยังคงดำเนินการต่อเนี่ยเราคงจะได้เห็นความคืบหน้า ของ ตระกูล โต๊ะมีนาแล้วก็บ้านฮี สุหลงต่อไปนะคะอินชาอัลลอฮ์ค่ะ